ต้องบอกเลยว่าสายหมอกอย่างนี้เนี่ยหนาวมากแต่ถึงอย่างไรก็ตามผมอยู่บริเวณสายหมอกเนี่ยแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเต็มเลย ผมอยู่บริเวณนี้ผมจะบอกว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยเรามีข้อมูลครับนั่นคือผอ.ยาติกาแก้ววิสุทธิ์ท่านผู้อำนวยการททท.พิษณุโลกสำนักงานพิษณุโลกแต่ว่าท่านดูแหล่งท่องเที่ยวที่จังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องขออนุญาตถามผอ.นะครับผอ.ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้เราอยู่ที่ไหนครับผอ.
ตอนนี้เราอยู่ตรงจุดชมวิวภูลมโล
ครับ ภูลมโล
ภูลมโลนะคะ ซึ่งการเดินทางขึ้นมา
ครับ
ที่ภูลมโลเนี่ยค่ะ เราเดินทางมา ทางด้านของอุทยานภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งระยะทางเนี่ยไม่ไกล นะคะ ก็
ครับ
จะตรงจุดของอุทยานเนี่ยก็จะมีบริการ
ครับ
รถที่จะนำขึ้นมาชม
ครับ
ภูลมโลซึ่งจุดเนี้ยจะเป็นจุดชมแสงอาทิตย์แล้วก็ชมทะเลหมอกนะคะ
ครับ
แล้วก็ด้านหลังของเราเนี่ยก็จะเป็นซากุระนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราอยู่เนี่ยท่ามกลางสายหมอกเต็มเลยตอนนี้กี่องศาครับผอ.
ตอนนี้เท่าที่เช็คมาคือ 12 องศานะคะ
12 องศานะครับท่านผู้ชมฮะ12
ค่ะ
องศานะท่านจะหาอากาศสัมผัสนี้ไม่ได้ถ้าท่านไม่มาเที่ยวที่
ภูลมโล
แห่งนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวท่านจะดูว่าในแสงตะวันขึ้นแต่ว่าจะบอกว่าเห็นหรือไม่เนี่ยเราไม่สามารถจะบอกได้
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงอย่างไรก็ตามเนี่ยผอ.ฮะ
ค่ะ
ผมก็ไปหาข้อมูลมา
ค่ะ
เขาบอกว่าดอกพญาเสือโคร่งเราจะเรียกกันว่าซากุระเมืองไทยอะไรก็ตามเนี่ยเขาบอกว่าสัปดาห์นี้ไปเนี่ย
ค่ะ
จะสวยมากผอ.
ใช่ใช่ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ
ฮะ งั้น ครับ
30% นะคะ
ครับ
แล้วก็จะค่อยๆเริ่มบานขึ้นมาเรื่อยๆ น่าจะเต็มก็ประมาณปลายเดือน
ปลายเดือนนี้นะฮะเอ้า
ค่ะปลายเดือนมกราคมนี้ค่ะ
ครับผอ.เชิญชวนเลยครับ
ค่ะ ก็อยากเชิญชวนนะคะทุกคนนะคะที่ดูรายการนี้อยู่ ก็สำหรับ ท่องเที่ยวชมธรรมชาตินะคะ มาสัมผัสสายหมอกอากาศเย็นๆ แล้วก็มาชมดอกไม้ดอกพญาเสือโคร่งสวยๆนะคะ ที่ จังหวัดพิษณุโลกนะคะมาทางอุทยานภูหินร่องกล้าค่ะ
ครับ
ก็อยากจะให้ทุกคนได้มาชมกันนะคะ
ครับน่าสนใจครับอย่างไรก็ตามขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพิษณุโลกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผอ.ยาติกาแก้วบริสุทธิ์นะครับที่ได้นำสื่อมวลชนเนี่ย เดินทางเข้ามาทำข่าวนี้ก็เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยผมบอกได้เลยฮะหรือผอ.จะบอกครั้งหนึ่งว่าต้องมา
ก็ห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ดอกไม้สวยมากๆจริงๆค่ะ
ครับขอบคุณครับผอ.ครับ